สวัสดีทุกคนนี่นี่ตอนรับเข้าสู่อซองข้องพีนาสร้างร่วมพับางเด้อมื้อน,นี้ก็คืออ่าสิพากันไปการเครียดนะทุกคนเนาะเพราะว่าได้ยินข่าวอันเขา้าว่าอันเครียดท่านเครียดอ,อ้อทุกคนเนาะเพราะว่าเท่นก็นจะไปการมาค่ายก็คือได้คืนนะโลปลายซ่องดูปเลยคนก็คือเครียดตัวใหญ่แล้วก็คือเฮาก็บ่ได้กินเครียดดนแล้ะะวทุกคนมื้อนี้กัเลยว่าอ่าถือโอก,กาสว่าเดี๋ยวสิพากันไปการเครียดเนาะเพราะว่าว่างๆเด้อใช่ไหมทุกคนเอาสิไปกับนี่ ชาต้นตาลและก็น้องคุกกิ๊กสาวน้อยร้องซานนี่ทุกคนโอก็คือที่ไปกันสามคนนะทุกคนเนาะเดี๋ยวที่ลองไปเบื้องว่าอ่าสิได้คือขจาวบ่เนาะเพราะว่าเฮนก็จะไปนี่คือไดไล่เดี๋ยวเราไปกันเลยเดี๋ยวต้องลองไปเบื้อง let's go ได้โอ้โหเฮนคุกกิ๊กเลยเฮนแต่เสื้อเด็กกองคือจะมุดมือทุกคนเนาะนี่ น้องกุ๊กิกย่างน้ำน้าไปก่อนคุณทางตัวมากนะทุกคนเหรอไปน้ำกันบิดเลยน่อ้มืดเลยอ่ะมแสเแล้วใส่หันวะคซอสเียกมเต็มเลามนี้เป็นยามดึกๆหลังจากลระเป่าเช็คแล้วแล้วเมนแล้วก็ตามล่าเลย นี่ก so, uh, ็คือไปบันเกิดน้องคุกกี้นะทุกคนเนาะแล้วก็คืออ่ากับแม่ปี้อ่ากับพ่อบะไรก็คือไปไปเซอร์ไพรส์น้องคุกกี้นาะพอเป่าเค้กให้ยังเรียบร้อยปึ๊บก็แกะข้องข้อนแล้วเหมดเลยกาที่ากันไปการเครียดทุกคนพอจะกลิ่นเนาะพาปีนี้ผ่านรายการแตเคื่อแม่ปีนี้ยังบ่ทันรายการปีนี้เพื่อทำอิฐปีนี้เพื่อทำอิฐเทศการ ปีดียังบอไดไปการเ่าการปีกาย่เด็กก้าหอดหยามอันนั้นนะทุกคนเนาะแมง,แมงอันนี้ยังเกาะแมงแมงจิล้อหรือว่าจิ้งลีดนะทุกคนเนาะจ,จิลอหรือว่าจิ้งลีดยามนั้นคือว่าอู้ละคนยามออกก็คือลา่แหงเนาะเอากระตุกไปใส่กระตุกนิ่งแย่แอนกระตุกแป,ป๊บซี่น,นะทุกคนเก็บไปเก็บบ่หอสมโมงเนาะก็คือได้เต็มกระตุกเลยทุกคนไลยไล่นะแต่ว่ามีน่านก็คือมักเก็บเนาะแต่ว่าบ่มากิน เก็บแม่มาเก็บแต่ว่ามากินเพราว่าเห็ดละมันเห็ดละมันคันมือยากเก็บเนาะทุกคนเนาะมเออแม่ข้าจ้มาห้าป่าบ่เรื่อมาการเคียรเนีอย่าแม่ล้วนทุกคนตอนเด็กๆจังสซียนเข้าเจ้ามักมาห้าป่าเนาะแล้วก็ห้าป่าฮอนมูอื่นเขาจะเอาไปค่ายเนาะอูแม่ไม่พดมาการเครียดบ่นี่ย เออเพื่นมากีดยางเนาะนี่เนาะมีคนมากีดยางเลยทุกคนเนาะเพราะว่าบางคนก็บริกีดตอนเช้าแล้วก็ถ้ามากีดตอนแรงเอาเนาะอู้นี่ทุกคนอันนั้นก็คือเขาจ้าห้าป่าเนาะแซงไฟอยู่คันเนาะแม่บอกแม่เขาจะมาห้าป่าอยู่แม่เนาะนี่โอแม่เหรอไอตุ๊ตุ๊บวงนีลีก็บไอถ่านอ่ะ เออบ่งกกิบ่งเขี้ยวนั่งลมอเศร้าอ่ะมายเงี้ยเขาการจูจี้ว่ะโอ้ดีทุกคนเพิ่นมาการจี้เนาะคิดว่ามากินจากบ่แม่นแล้วเพิ่นมาการจี้เออเราไปกินเด้อได้บ่ไอ้ไรไปการอยู่อันนแม่เนาะไปการทางหน้าเขาเนาะทางขังทะเนาะไรเนาะไปมาแล้วเ่าขังพุ่นน่ะโอ้แม่นว่ะ หยามแล่ะะยามอะไรล่โอ้คนยามนี้มาการจีบไ่ค่อยมีเนาะเพราะว่าอันมันม er ีเป็นหยามไหมเนาะเพราะว่ายามยามได้มากุกกิปีปีไก่เนาะเข้าบ่ไปการจีลอันเออการอาการจุจี้ค่ายนกคนเนาะโอ้รู้สึกเราเมื่อยแหงสื้ชิดาโลดนึงไปแทไปกับต้นตาลก็คือขี่รถออมเลยทุกคน คีดเราไปใกล้ไก่ไปเหระการอ่าแล้วการจุจี้ขนะดที่เราไปใกล้ไกไปดนเป็นซ่องซ้ำสมองกับหมากคือได้ได้จุจี้แต่หลปลายบุดแทงเลยแม่จี้โลแปดสิบเกาสิบนกคนเนาะเปล่าเห็นไปแซงนะคนเนาะคิดว่าแซงเคียดไปหเนาะแซงตุงหัวเกีียวเข้าเคีียวน้ำแล้วเข้าเจ้าเอาหัวลงมาว้ เอาหัวลงมาไว้อาพีเนาะโอ้โหโอ้ยทุกคนจะลองการมุ่งเนา้าไปซีนีบ่เนาะหัวไล่ฮันท์ทอนโอ้โอ้ยตัวหัวไล่มาหรือว่ามาไล่งัวอบุญบ่ายแห่งตัวมามานำเพราผมไล่งัวนะโอโม่นี่ทุกคนตอนนี้ต้นตานเห็นละตอนนี้ต้นตานเห็นตัวเขียดตัวหนึ่ง มันตัาน oh, ี้การเครียดเก่งเด้อ hey. ว่าการเครียดเก่งเ้องมีหนานีโบปานได้เนาะโอ้เครียดหน่อยเนาะมีเด็กคนอู้เครียดบ้าหันแดงอะไรใช่ปะคุกี้ก็ได้เครียดนี่ได้บ่นี่ไอ้เล่ามาเอาแม่คิวบุมี่ควงคกี้ได้ตัวเครียดละที่มินาสซีลองการมาคนเด้อบริการเครียดโดนละหัวสีหูวแส้เครียดหรือบ่นเด็กคนเนาะ เบิ้งแซงอ่าเบิ้งแซงยังเงี้ก่อนเบิ้งแซงอ่าแมงมุมก็ไปแซงเครียดแล้วเดี๋ยวลองไปเลาะการเครียดกันเด้อทุกคนเดี๋ยวเรามาเบิ้งกันว่าสีใดซ้ำได้เนาะคนมีนายเห็นตัวหนึ่งแล้วเออมอโมโหยิบเยียบเลยอ่าโอ้เต็นนี่ล่ะเออยังวู้ทุกคนท่านแซงมาเป็นไงเดี๋ยพอมาเบิ้งตัวเองกิ๊กกิ๊กอะไรอยู่วะกิ๊กตัวนี้น้อยวนึร์นี่ทุกคน เอาเนาะเพราะว่าตัวน้อยวนอ่ะกุกกิ้แค่นีกแล้วโอ้ยคือเป็นเปียกเป็นเตะสีกิ้งหัวบอใช่กุกกิ้เออนี่อู้ทุกคนรีุคักเลยซ่องตัวกุกกิ้บใช่ที่วะเอาตัวหนึ่งวะนี่อู้มีกิโลนำทุกคนเนี่ยเก็บกิโลมากินจิ้งรีดเออเอาเก็บสซควอนได้ยังไอเาควอนมาล้ อุ้ยเงี้ยเนี้ยเนี้ยอือกิ๊กคือเก็บกิโลไปกินอ่ะคุกกิโลการต่อทุกคนเนาะโอ้ทุกคนอาการเครียดแต่พอได้เครียดเนาะก็คือมาเจอตัวงูกิกเนี่กิ๊กคือเกบแต่กิ๊กเก็บเยียบงูเนาะเอากองมันคือมัวเนี่ยเรื่อยทุกคนเราเกี่ยวไต้องซ่อนหมเลยไหมน้ำเบื้องนนะมันมันมวมัวน้ำกองว่ะอ้บตัวงูกุกิกมันจะเข้าหูละ เด้ยามนี้ก็ยังมีงูใช่ไหเนาะทุกคนงูน้อยงูเนี่ยเกาะงูงูป่าวะงูดินเถอะทุกคนบ่ค่อยมีเนาะเครียดเนาะนว่าห้วมันนะเขาจะไปการใส่เพราะว่าอันมือฝนตกฮันเขาจะไปเลาะก,การเนาะก,ก,ก็คือได้ไล่ทุกคน ทุกโซนนี้ก็อย่างบ่ค่อยมีไล่เนาะมันยังบ่ทันเขาซ่วงหมนเลยเนาะนะคะส่วงส่วงอ่าส่วงไก่สีดำหนาส่วงไก่สีเข็ดหนาเนาะคนเนาะแล้วก็ฝนตกอู้มากาตสนานะทุกคนได้ไล่แห้งเลยกะมีตัวงูไล่อีกงูก็ไล่ได้เหมือนกันมีตัวงูมีตัวอันยังก็ตัวเขียดๆหนาไล่แห้งวินัยย่านแต่ว่าเวลามาข้าวต้องใส่อ่าใส่อันเกือบบ่วงมาทุกคนเนาะ ไอ้คุกกี้กี่โร่น่ะใครให้บอกเอนีได้ำบริก็เอาจิโรทุคนเนาะเอาจิงลเนาะให้ไอ้ตานการแช่ซาคุกกิยางต่งเพราะว่าเขางย่ยงคมไก่แล้วบได้เบิ้งตีนเลยแมนเมาคมแล้วอูตตานเด็ดตญ่าไงี่ตัวนี้อุ้ยอิงตัวน้อยแท้ ไตยบบอลบอไปจากโตนนี่ไปน้นยหนึ่งเลยคนเนาะการ,รเตี่ยวซีมีอยู่บ้เคียนนี่เนาะมีกระซิพอน่ากระนาจ,จะพอออออเลยนะทุกคน,นเนาะเออเชื่อล้น้อยอออจากเล็กจากน้อยเนะาะใส่เขาเบื่อหน,น่อยหนึ่งนะให้เคียนว,วะ แห่ง,งูละเซี่ยวข้าเนาทุกคนเนาะเสีเ่ยวใส่าาอ้มันไวเอ,าเอว้าแองต่แองแองอรทุกคนไอชิโร่บอกจคุบปุ๊บามันเลยเฮ้ยทุกคนเนะาะเคดนอกแค่บ้านนอก็ต้องซอกินทีทุกคนเนะาบนนกกนนเนะบม,มีน้ำแรบอ บ้างว่าคงซิบมีดรามา่านะว,ว่าอีต,ตนน้องซินาลุนเนาะอุ้ยอุ้ยค <c oughs> ุกกิ๊กนะเพราะว่าเคสนอกแท้ส่วนหนบทเขาต้องห้ากินแบบนี้ทุกคนเนาะเพราะเขาเพราะว่าคันซื้อซี้ข้าวแต่ละไร่ก็คือเ <c oughs> บิดเงินทุกคนแม่เขาต้องห้ากินแบบนังซีห้ากินแบบบานบานะทุกคนเนาะอยู่แบบพอเพียงเก็บผักเก็บหญ้าเก็บมี มีน้อยก็กินน้อยเด็กคนเ้องมีมีไล่ก็ก,กินไล่อุ้ยโบแมนมีไล่มีน้อยก็กินน้อยมีไล่ก็กินประหยัดเด็กคนเนาะนี่ทุกคนมันคือบื้นี่นนนเลยตัวใหญ่<ฮ>ยักข้าวกองสิบอกอ่ะกิ๊กละแม่นผ้ายกิ๊กเธอเดี๋ยวเคยเห็นเครียนะคดครับอุ้ยกิ๊กหักหักแต่ค้าเดียวเห็นบอกเอาใส่คล้องเลยได้ไล่เราไว้หรอ ไม่เย <legen ata. S 2> ็นหรอวะการการไปสุดนี้ก็น่าจะได้พอเอออยู่ทุกคนสุดอะไรเด้สุดอะไรบ่กรู้อย่างคุณแป๊ะขับไปทางคุณไปคุกกี้ก็ว่าไม่นายยุนี่สร้างตัวรูมกันเลยชิลล์ปะมีตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันอยู่เนาะมันบ่ค่อยใหญ่ายยำนี่อู้ทุกคนเริ่มเย็นทุกคนคุได้ใส่เสื้อยาวมาหมดเสียว ไปการกันเลยทุกคนนี่ทุกคนส่วนแซงไฟอันดองดวอนึงงานดุกคนเนอะก็คืออาขาเจ้ามาเยี่ยงกอกิกขาเจะามาสร้างอ่าสร้างสร้างเที่ยงสร้างตูุ้กคนเนาะขาเจะามันนอนเฝ้างูอ่านบอกนอนนอนเยอะท่านเลยแม่เพื่อนต่างมาเฝ้างูเลยแล้วก็ตัวนี้จะมันดินเข้าเจ้าทุคนเนอะมีแซงไฟอย่างเั้เป็นดินข้องอ่าไฮบานพลม่วงเลยแต่ว่าเขาเจ้ามาปลูกตู้น้อยก็คือ มานอนเฝ้าอยู่นี่เลยนุกคนเรามานอนอยู่นี่เลยเลี้ยงงูเอาง,งูมาลงนี่เลยเเกุ๊กกี้เห็นยังม,มาการเครียดย์จังวะนี่มันแล้วมาการเคลีราารคยรยนะ์การเคลียด์แล้วมาลินโทรศัพท์เครียดบอะไรเนาะการเครียดบอะไรก็คือมันนั่งลินโทรศัพท์อยู่วนคานาทุกคนการยร์ไปนำการเครียดไปนำมีที่เครียร์เยอะวะนี่ ใช่โอ้โหทางขี้เขียบมีทางตรงงูเนาะเดะใช่เดะโอ้โหตรงง่ายเลยทุกคนอู้คณะยามนี้ยังมีขี้เขียบไล่ในคนนอกคันฮอตยามที่ว่าอาเป็นการเขี่ยมาในเทนี้คือย่ามประเทศกาเจตีขี้เขียบกับตรงงูเลยยัดกินนะกินทอรจุจะส้มมากินอืมคือได้จัง้งแ้วตัวหู้อุ้ยอุ้ยคนหน้าลูกเว้ย เน่เป็นพวกเป็นพวกที่ยานพวกสัตว์เลือ้อยคานขนาดเลยสัตว์เลือ้อยคลานนั่นเนี่ะอากูกี้ยมันกินตัวโบงกูกี้ยไ,ไงอีหล่ะทุกคนกูเกี้ยชัยล่ะปั่นปั่เทียเ่ยขึน้นมาเนี่ยมันเป็นเออเครื่องอยู่เออตัวตัวใหญ่ตัวน้อยทุกคนเานาะวิไยัวไม่เกี่ยวเกี้ยหักค่าให้ไงนี่ทุกคนไนมัน่จะดูฮะ ตอนนี้สิเปลี่ยน่งแล้วนะทุกคนเพราะว่าทงนี้บ่ค่อยมีเนาะตอนนี้ต้นตาลก็คือไปพุ่นท่าละไปทงน้ำท่าละจิ้มนากบกุ๊กกิ๊กสิค่อยค่อยอย,อย่างไปนะทุกคนขบวการค่อยค่อยเดินไปจิ้ล่าจิ้แจ้งเลยเก็ <laughs> บตัวจีรีตก,กันได้น้อยหนึ่งทุกคนโอเคไลยล่าโต้ยกเลย ท้องนี้เบาค่อยอันนี้ทุกคนเพราะว่าอุ้ยโอเตกใจไปเพราะว่าต่ตเฟืองมันยังบ่ถันลมบ่ทุกคนตเฟืองยังสูงอยู่เนาะตัวย่งตัวยังทุนทีรอดเ้ไปก่อนนี่ข้ามาฟังนี้ละโอ้ยนาัดแหวกทิป พักผ้าใไเก็บไหทุกคนนีผ้าผ้าอ้าวมีหอยคนเก็บอีกนะทุกคนเนาะนี่กุกิกมามื่อไหร่้เม่่อ่ม่ตั้งนะเไม่ใช่น้องสุภาลูกแม่ลูกสุกนาลูกสิกใบเลยนี่เก็บปะเก็บปะเก็บไหมาวไม่การียกพริบกนแกำมีห้องโถงจับไห วซได้่อมแ่วาเก็บเอาเนาะทุกคนอยู่ร่วมพะบางมีล่าทุกคนผ<า>กักอ,อันนี้นะไม่เห็นแต่ว่าเขาเจ้าบบค่อยกินหรือว่าบ่ฮูกินหรือว่าบบมักกลิ่นได้บ่บฮูทุกคนเนาะแต่คณะมีนา,าย,ยัางบ่่อยกินเนาะเพราะว่ามีนาบบมักกินมันกกินเป็นคิ้วๆทุกคนเนาะมีน, <ๆ S 1> นาบบค่อยมากกินแล้วกินมันแ่บๆนเนาะแต่บฮูนะฮูจีบโบค่อยมากกินผักพวกนี้เนาะแพ่ว่าผู้ใหญน่มากกิน่ แมนอยู่อยู่ลองสารนิแทสก็ทุกคนเลยที่มักกินผักผ่านกินเนาะแมนมันเป็นอาหารยอดฮิตเลยแมนเขาจะว่าแซ่บแห้เอาไปซุปเอาไปย่างทุกคนเอาไปซุปหรือว่าเอาไปกับพันกับนี่เนาะน่าจะได้ปลาทนะูมั้งแมนบอกบอกกับก,บก,บกับก็น่าจะได้อยู่เลยกูกินไปกับข้าวบัวอะไรน้ำอ่อนไม่ใช่สิ่งที่ดีหรออะ ซ้อตกใจเครียดจะมือตัวเองซ้ซ <c oughs> อมซีซ้อม,อ,อมแลยงจังได้เอาเครียดให้มโมโจับไป้ทอะโมโมจับเป็นสีน้ำกินโอ้โอซ้อมในทีมแี่ปะเนี่ยมาเก็บเก็บมือได้ปะก,กุกิก เอากกิกเอ,อแอเรอต,แต,แต,ตรเ,เริ่มเดึกแล้วเริ่มง่วงแล้วันนี้ไม่นานเป็นคนนอนไวเดียวคนเนาะพอก่แบบซ่องซ้าทุมขึ้นไปก็คือยยกนอนอะ่ะพูดตนตัตนแท้แงทุกคนเห็นบ่แท่งตังตนตอยู่พูดอ่ะแม่นโน่องโม่ทานพูดตุ้ยโม บได้เครียดกะเลาะเก็บผักทุกคนเก็บผักตอนเล็กแม่มาตอนแรกก็คือเก็บตอนนั้นเลยเนาะาตอนแรกอืมมาสิเก็บตอนนี้เพราะว่าใครเอนเขามากแพงอู้นังเลยนะที่เชื่อชื่อเลยดูร่วงพอบางเขาจะเอินผักยังไงวะเพราะมันผักผ่าเลยว่าจะเอินงาเฮอร์บินหญ้าเฮอหญ้าเฮอบิน,นเป็น,านปตางหากแม่นวะอืมบ่เคยเห้งเนี่ยไง แต่วายุรวงเอ,อิอนบ่เคยกินห้เราแต่วายุร่วงพะบางนี้ไล่ทรงไส้เขาจะน่าจะบหูกินไล่ลค,บบคุย่วงห่งเทุกคะวามนขี้วุ้นเพราะว่าบ้เคยเห็นเขาจะกินเนาะเคยเห็นเขาจะกินแต่อา่าผักงาเหอบินทุกคนนี่อู้ง่ายห่งจินเออต้ตอนนี้แหละกวนะ้เล,ล,ลยลอไ่ไ้า่ามีงินมเนาะ ก็มไม่หนาเอาเออยาวๆหน่้ยไหมมันคงเ,นนนเจ้าไหมเอาจนค่อยซ้อมไปได้เลยนี่นะเอาแบบเอาแบบเอาแบบไปต้องซ้อมเลยเนาะมไปซ้อมจะโดดจะนานเลยซ้อมเนี่ยทีพโอ้ยทิค,คิดตกใจเครียดจะมือตลอดเลยอ่ะให้กิ๊กซ้อมท่าเป็น,อ,นอาศัยในนี้ไปก็ได้ยป่ะไปเครียดอ่ะ,ออะจะได้มีมือจับง่ายๆสบายๆ เฮือนเขามีซุ้มน okay. hey, yeah. ึ uh. ่งเลยเฮนอยู่ซุ้มใหญ่นาะแม่ตัวมาปูว่ะด้วยว่าคืนเองว่ะซุ้มใหญ่ได้เนาะไอ้เฮือนเนาะเพราะว่าเมื่อนันแม่อปาจันกับเลยอูเก็บไปซุปอยู่เฮือนมีน้ำอยูคนเนาะนม่ไงคืนเอ่ะคนเมื่อยละตั๋เดีอยวนึง เดตันกันไปตุกีกซ้อมกันเนาะอู้ต้นตาลแต่แท้ละเอาไว้ให้แจ้งละคนไปพูดเหรอบ่เดชเดชต้นตาลมาเอาเนาะเบิ้งมาเบิ้งกันว่าสิไดไล่ท้ำได้นี่ต้นตาลย่างมาห่างเลยคุณเดี๋ยวซีย่างไปห้าต้นตาลเนาะสเบิ้งว่าได้ไล่บอไปได้แค่ซ้องกูแม่รู้สึกว่าลายตากันเพราะว่ามันมีแสงแสงแมงมุมเนาะ เทีย่ยวีนเลยนะปูนตั่ตตปุนแล้วมังกล่อ้ได้ยนนะคนเอยังข้างอยู่ต,ตัดการผู้เดียวการผู้หนอสโมองทุกคนเอ้ยฮาจับสูงตัวกหตัวอุอกิจับไ่มกักรไลตังหกตัวน,นะ <S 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 นี่ได้ย,ย,ยูล่ละเอ่หนึ่งทุกคน, <S <S นป่นหนึ่งก็ได้ละ เป็นยังตัวแญ่ตัวเม่าอ้เกิดรู้เลยบ่แม่มันคือปิ๊กมันทอแคปม่เลยตัวฉันบ่นละโอเคฮาว่าคิ้บ่นละทุกคนปล่อยเพราะว่ามันได้น้อยเอาไปกบบดีกินแม่ไอต้นน้องทุกคนไม่น่าเห้เครียดมีซ่องตัวเนาะ แค่ยู่เป็ดตรงงูตรงตรงัวเอาให้ละนี่โอ้อีกอีกตัวนึงไปแส่บ่าเมื่อกี้เห็นอยู่ไกลๆกันนี่นี่อยู่นี่ทุกคนนี่ยอุ๊ยตกใจงูสุดพิลางล่างมาวะเออทุกคไนได้ซองตัวอ่ะเปิลอ่ะฮะ มาในหักเด้อซองตัวเด้อไปละนี่ทุกคนเลาะทีเลาะกาไปนะเพราะว่าชีได้ชีได้ขึ้นเมื่อบานแล้วเหนืาเลี้ยงชีได้ใส่บานที่ไหนเนี่ยขึ้นไปบานฝน่วงนะมันขึ้นไปบานลุ่มประปางเคียดเคียดนี่กัรหูอยูดีเดือดขวดเพราะว่ามันอยู่เป๊ะม่องงัว ไล่มีคนล่าจอยล่อมีคนล่าก่อนเด้นี่พอเขียดตัวใหญ่ให้ทุกคนบ้านสิเมือดเห็นเคียดเนาะนี่โอ้ยตัวมากขึ้นเล่นบนว่ายแล้วนะลูกนะแบบเพราะว่าตอนเว้นมัดเพคนไว้ดีแล้วตอนเด็กเราปล่อยมันก็คือซื่อแน่นอนพี่ยากเว้น ตาจะปิดเสื่อเละเกไดเทียดอีกแล้วทุกคนเจียดอีกแล้ว,ลมลว,วูมือ,อ,บบอน้ออนำพอลัสับทุกคนกองีหนามันวัแจงนเนาะ<อ>เย,ย่เจคุยน้อยอยู่นี่ตัวนึงเหนื่อยละ อีน่นจะลองทำอะไรเอ่นเล้นเอฟเอร์เล่นหมดเลยมีทุกคนสิได้เมื่อแล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามีนารู้สึกว่าอยากนอนละไปหาเบิ่งเคทอีกเทืนหนึงได้ไล่อยู่บอกอู้ทุกคนได้ไล่ทุกคนเนาะนี่อู้ได้เป็นอ่กเลยทุกคนนีนน่ มีแต่ตัวต,ตัวแย่ตัวน้อยปนกันไปเนาะนี่นี่ส้มนาคนส้มน,นาคนการเคี่ยนนะนเนะานนะมีหน้ากับปุกกิ้งก็คือยืนใบไปซื้อซื้อเนาะก็คือบริการเคียเค่ยนกิ๊กกระไดฝากกระตุ้งมาฝากอะไรแบบนีกุกกิ๊กกระไดได้เคี่ยจากตัวกุกกิง้งหกตัวน <c oughs> ี่ทุกคนเดี๋ยิสไดแย่ขึ้นเมื่าบาระเจ้กคนอันเด็กแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นเวลาสองทุม่มบวชสุคนอื่นที่ว่าดึกบวชใ่ว่าไม่นานก็่าดึกแล้วเดี๋ยวนี้เนาะสองทุม่มเพราะว่าสองทุม่มสองทุ่มครึ่งหรือว่าหรือว่ะสามทุ่มเนาะไม่นาจะเริ่มนอนละายอู้เสียงนลำซานตอนเดึกๆสิก็คือเสียงนลำซานไล่แห้งแหง่ทุกคนกูเก่งน้ำขึ้นหรือน้ำแหง้งมาอาบเมื่อแรกนี่นะ น้ำขึ้นแลื้อน้ำลงซ้ำเก้า้าเก้าหรอ,อข้างขวดข้ามหัวอุ๊ยอุยผู้ไม่คำสารคนเชียงลำสารไล่แห้งแหงเนาะอันนี้เป็นรถขี่ขาจาออมาห้าป่าจอดไปนี่นี่ปะ่ะไปไปเจอกันตอนอยู่เหินได้ทุกคน ตอนนี้ย่ายขึ้นมาฮอตเหลอทุกคนฝนก็คือเริ่มตกมาอีกแล้วฝุนย่อยมย่างนนอนกุกกิ๊กเนาะฟุ้นเริ่มย่อยแล้วทุกคนก็ไปนี่ก็คือเอาไดอาบนานคนเนาะแล้วก็เข้านอนเพราะว่าอย่างปรทธานได้อาบนานไปการเคลียร์ก่อนกี่ปีที่ผู้กิ๊กด้ซีดซีดกแล้วเด้อกี่ปีวกี่ปีซาละมา อาทุกคนตอนนี้กูกิ๊กได้พาทุกคนกับเอ้ยรวินาไอตาลไปการตัวเครียดมาไปที่เฮียมพอยแล้วเนาะได้เครียดประมาณพอดีเออเรื่องนี้เลยทุกคน แไอตอนนี้ฝนก็นเริ่มตกโปรยลงมาแล้วกุ๊กกิ๊กกับเอเมินาไอตานกับชิเข้านอนแล้วเนาะทุกคนเนาะอาบน้ำก่อนอาบน้ำแก็เข้านอน,นอนแล้วทุกคนเดีย๋ยวสำหรับคลิปนี้กุ๊กกิ๊กจะปิดคลิปแทนเอเมินาเด้อถ้าใครมาคลิปนี้นอย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์กดซับสไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้เอเมินาให้คลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีบายบ๊าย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 บายบ๊า